สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงวันนี้เช้าวันพุธที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ ยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนและสภาพอากาศนะครับ ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรายงานสภาพอากาศโดยการแจ้งข้อมูลในส่วนของสภาพอากาศแต่ละพื้นที่มานะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข้อมูลเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเช็คในส่วนของอากาศนะครับสำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับจากภาพตรงนี้ มีลมสองส่วนที่พัดปกคลุมประเทศไทยและลมที่เริ่มที่จะมีกำลังแรงแล้วก็เข้ามาปกคลุมมากขึ้น ก็คือในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเอาความเย็นมาตอนนี้ ช่วงเช้านี้แถวโซนอีสานนะครับเริ่มที่จะมีอากาศเย็นๆแล้ว ในขณะเดียวกัน ร่องมรสุมก็ยังพาดผ่านในส่วนของภาคกลางและภาคตะวันออกของประเทศไทยส่งผลทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับ ถ้าเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่นะครับในช่วงเช้านี้มีกลุ่มฝนปกคลุมเป็นจำนวนมากในหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะโซนตั้งแต่ทางด้านอีสานตอนล่างลงมาจนกระทั่งถึงในส่วนของภาคตะวันออก ภาคกลางนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคเหนือในส่วนทางด้านตะวันตกนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวเราเช็คนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกำลังตกอยู่แถวจังหวัดตากนะครับ บ้านท่าคล้อบ้านห้วยบูบ้านมูเซอร์เก่าบ้านนาโบดนะครับบ้านตลิ่งสูงโซนนี้นะครับแถวสามเงาจังหวัดตากมีกลุ่มฝนนะครับในช่วงเช้านี้ เช่นเดียวกับ โซนนี้นะครับโซน นครสวรรค์นี่นะครับบ้านนูนปอแดงบ้านไร่บ้านหนองกระทุ่มบ้านบึงลีบ้านบึงนารางนะครับบ้านหัวบ้านทับหมันนะครับมีกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้ เช่นเดียวกับโซนนี้นะครับ ทางด้านจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดอุทัยธานีมีกลุ่มฝนนะครับบางส่วน เช่นเดียวกับกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ สองพี่น้องอู่ทองสุพรรณบุรีกำแพงแสนบางเรนนะครับสมุทรปราการมีฝนนะครับในช่วงเช้านี้สมุทรปราการมีกลุ่มก็ ในช่วงสายๆกรุงเทพมหานครและปริมณฑลน่าจะมีกลุ่มฝนเข้ามาเติมเช่นเดียวกับช่วงนี้ฉะเชิงเทราปทุมธานีนะมีกลุ่มฝน และชุดใหญ่ตรงนี้นะท่านผู้ชมในช่วงเช้านี้สีคิ้วโคราชสีคิ้วปากช่องนะครับ สีคิ้วปากช่องบำเหน็จนรงค์วิเชียรบุรีบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิวิเชียรบุรีหนองไผ่เพชรบูรณ์ มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองชัยภูมิบางส่วนมีกลุ่มฝน เช่นเดียวกับสระแก้วนะครับวัฒนานครสระแก้วฝนถล่มหนักสอยดาวจันทบุรีโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ จังหวัดตราดก็มีกลุ่มฝนเช่นเดียวกันนะครับในช่วงเช้านี้ ก็หลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนนะครับแล้วก็ดูกลุ่มฝนแล้วมีแนวโน้มที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆในโซนทางด้านภาคตะวันออกและภาคกลาง เพราะฉะนั้นวันนี้ภาคตะวันออกกับภาคกลางน่าจะมีกลุ่มฝนตกหนักต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จับตาในด้านโซนทางด้านตะวันออกของภาคอีสานอาจจะมีฝนเข้ามาเติมได้นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มที่จะเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นเนื่องจากอิทธิพลในส่วนของ ลมหนาวได้ไล่ฝนลงมานะครับ ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของ เรดาร์ ดูในส่วนของแผนที่ทางอากาศนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า แผนที่ทางอากาศตอนนี้ ร่องมรสุมเริ่มที่จะเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้นในขณะที่เดียวกัน ลมหนาวหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มวลอากาศเย็นเนี่ยนะครับ ตัว H ก็เริ่มที่จะแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับ แผ่ลงมาจนเกือบถึงภาคกลางแล้วนะครับ ก็เกิดแนวประทะนะครับในบริเวณที่เกิดฝนตอนนี้เกิดแนวประทะระหว่างอากาศหนาวกับอากาศฝนนะครับลมหนาวกับลมฝนนะครับปะทะกัน แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คในส่วนของสภาพฝนนะครับในช่วงเช้านี้จะมาหนักแถวโซนทางด้านภาคตะวันออกภาคใต้ อีสานตอนล่างแล้วก็ทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ อำเภอปากช่องโคราชมีฝนนะครับอำเภอสีคิ้วอำเภอปักธงชัยอำเภอวังน้ำเขียวนะครับมีกลุ่มฝนอำเภอนาดี อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วนะครับอำเภอมะขามจันทบุรีอำเภอเรืองระยองอำเภอบ้านค่าย อำเภอหนองจอกกทมอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราสมุทรปราการ อำเภอหนองเสือปทุมธานีมีฝนวังน้อย บางปลาม้าสุพรรณบุรีสองพี่น้องอำเภอบางเลนนะครับมีกลุ่มฝนเช่นเดียวกับสวนพึ่งราชบุรี อำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยค อำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีฝนถล่มหนักนะครับห้วยคดอุทัยธานี อำเภอลานสักนะครับอำเภอทองผาภูมิกาญจนบุรีมีฝนนะครับ ดูเรดาร์ในส่วนของเรดาร์ภาคกลางนี่นะครับชัยนาทเรดาร์ชัยนาทจะเห็นกลุ่มฝนจำนวนมากอำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์อำเภอบึงนารางพิจิตรอำเภอโพนทะเล อำเภอแม่วง อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีอำเภอลานสักอุทัยธานีอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก อำเภอเมืองจังหวัดตาก อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีไทรโยคกาญจนบุรีอำเภอสวนผึ้งราชบุรีจอมบึงราชบุรีบ้านคาราชบุรีสองพี่น้องสุพรรณบุรีบางปลาม้าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับอำเภอบรรพตพิสัยนครสวรรค์ลาดยาวนครสวรรค์ อำเภอบึงนารางพิจิตร อำเภอบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิอำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้ว อำเภอปากช่องโคราชนะครับปักธงชัยโคราชฝนหนักวังน้ำเขียวอำเภอนาดีปราจีนบุรีนะครับ โซนนี้จะเป็นบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอำเภอบางปะกง อำเภอบางบ่อสมุทรปราการวังน้อยพระนครศรีอยุธยาหนองเสือปทุมธานีสองพี่น้องสุพรรณบุรี บางปลาม้า อำเภอเมืองสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองบางส่วนอำเภอบางเลนนครปฐมนะครับ ก็ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม เคลื่อนตัวมาทางด้านตะวัน ตกเฉียงเหนือนะครับ เช้านี้ถึงเที่ยงน่าจะตกแช่ต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับโซนนี้ ไปดูเรดาร์ของสกลนครนะครับช่วงนี้ภาคอีสานเริ่มจะไม่มีฝนแล้วเริ่มจะเป็นอากาศหนาวแทนแล้วจะมีฝนทางด้านโซนอีสานใต้วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ศรีเทพเพชรบูรณ์นี่นะครับเทพสถิตชัยภูมิ อำเภอบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิอำเภอเมืองชัยภูมิเทพารักษ์โคราชด่านขุนทดนครราชสีมาสีคิ้ว อำเภอสูงเนินอำเภอปากช่องอำเภอปักธงชัยอำเภอวังน้ำเขียวคอนบุรีโคราชเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ละหานทรายอำเภอประโคนชัยอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์ อำเภอพนมดงรักสุรินทร์อำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิงสุรินทร์นะมีฝนแล้วก็นาโพบุรีรัมย์บ้านใหม่ชัยพจน์บุตรพุทธไทยสงฆ์ประทายมีฝนประปรายเมืองชัยภูมิมีฝนประปราย เมืองอำนาจเจริญฝนปล่อยๆนะครับชานุมานอำนาจเจริญมีฝนปล่อย นี่คือในโซนภาคอีสานนะครับไปดูภาคเหนือตอนล่างนะครับ นี่ครับมีกลุ่มฝนบรรพตพิสัยนครสวรรค์โพนทะเลพิจิตรบึงนารางพิจิตรนะครับตะพานหิน ตรงนี้แม่วงนครสวรรค์แม่เปิดนครสวรรค์บ้านไร่อุทัยธานี แม่สอดจังหวัดตากอำเภอเมืองตากนะครับอำเภอบ้านตากอำเภอวังเจ้าอำเภออุ้มผางอำเภอคลองลานอำเภอเทพารักษ์โคราชนะครับ ดูภาคเหนือตอนบนนะครับ อำเภอบ้านโฮ่งลำพูนอำเภอ ทุ่งหัวช้าง อำเภอฮอดเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่าเชียงใหม่แล้วก็อำเภอเมืองตากนะครับท่านผู้ชมดูภาพดาวเทียมนะครับหลายพื้นที่จะไม่เห็นมีน้ำนะครับที่เริ่มที่จะล้นตลิ่งนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเห็นนะครับในโซนแถวท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับภาคเหนือนี่ มีน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับท่าปลาอุตรดิตถ์ แล้วก็แถวนี้นะครับแม่น้ำเริ่มจะล้นตลิ่งในบางพื้นที่นะครับเฝ้าระวังในโซนภาคเหนือนะครับ ดูในส่วนของภาคอีสานนี่นะครับ ทางด้านโซนนี้นะครับศรีสงครามนครพนมน้ำท่วมนะครับนาทมนครพนมนาว่าเนี่ยท่าอุเทน อำเภอโพนแก้วอำเภอเมืองสกลนคร ตรงนี้น้ำท่วมนะครับแล้วก็พนานิคมสกลนครน้ำล้นนะครับตรงนี้ อำเภอภูพานสกลนครน้ำล้นอำเภอสามชัยสหัสขันธ์นะครับกาฬสินธุ์น้ำล้นนะครับ หนองกรุงศรีแถวนี้นะครับกาฬสินธุ์น้ำท่วมนะครับเห็นภาพจากดาวเทียมจะเห็นว่ามีกลุ่มน้ำท่วม โซนกาฬสินธุ์แล้วก็อำเภอกุมภวาปีอุดรโซนนี้นะมีน้ำเยอะน้ำท่วม เช่นเดียวกับนี่นะครับระหว่างพลพิสัยหนองคายกับสร้างคอมอุดรนะครับมีน้ำท่วมนะครับ เห็นเป็นกลุ่มในส่วนของน้ำนะครับจากทางด้านภาพถ่ายทางดาวเทียมนี่นะครับ ดูเรดาร์สกลนครนี่นะครับโซนนี้ภูเวียงขอนแก่นน้ำเยอะนะครับโนนสังหนองบัวลำพู ตรงนี้จะเป็นสามชัยกาฬสินธุ์นะครับโซนนี้ เช่นเดียวกับอุบลราชธานีโซนด้านนี้นะครับมีกลุ่มน้ำท่วมนะครับที่เห็นเป็นภาพจากดาวเทียมนะครับ เห็นเป็นกลุ่มน้ำที่เกิดจากฝนตกสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็ดูในโซนตรงนี้ดูในส่วนของน้ำไปด้วยนะท่านผู้ชมจะเห็นบางจุดจะเห็นมีน้ำนี่นะครับพัฒนานิคมลพบุรีนะครับ อำเภอคอนบุรีโคราชเนี่ย อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีทองผาภูมิบางพื้นที่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี เมืองราชบุรีนะครับมีกลุ่มน้ำนะครับน้ำท่วมน้ำเริ่มล้นตลิ่งในหลายพื้นที่นะครับเริ่มที่จะ มีกลุ่ม นี่นะครับโซนอัมพวาสมุทรสงครามเมืองสมุทรสาครนี่นะครับมีน้ำล้นนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของหลายพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะครับ ไปดูทางด้านภาคใต้นะครับภาคใต้ช่วงนี้เบตงยะลามีฝนนะครับที่เหลือฝนเริ่มซาลงไปแล้วเมืองพัทลุงบาบอนโซนนี้นะครับ แล้วก็ดูเรดาร์ชุมพรนี่ก็ไม่มีฝนแล้วในช่วงเช้านี้แต่มีน้ำนะบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนี่ มีน้ำเริ่มท่วมนะครับแล้วก็น้ำล้นตลิ่งอยู่แถวเมืองสุราษฎร์ธานีกับอำเภอพุนพินนี่นะครับ ก็แสดงให้เห็นนะว่าหลายพื้นที่น้ำเริ่มที่จะท่วมแล้วนะครับเฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เสี่ยง ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข่าวสารมาขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับและสุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ